ครับผมก็ขอสวัสดีนะครับ พี่ๆเพื่อนๆชาว Exciter แล้วก็ ชาวสองล้อทุกท่านนะครับ วันนี้มา unblock ตัวนี้กันนะครับ รู้ไหมอะไรเอ่ย รู้ไหม ก็น่าจะรู้จากชื่อคลิปนะครับ อันนี้อ๋อ โอเค มา unblock กันเลย มา ครับ ก็มาแกะกันเลยครับ ตอนนี้ก็เป็น เกียร์โยงนะครับ ตามชื่อคลิป ก็จะเป็นของ Exciter นะครับ ใช้ได้ทั้ง สามรุ่นนะครับ ตอนนี้มีอยู่สามรุ่น อ่ะ เปิดกันเลยครับ หนึ่ง สอง สาม อ่ะ แทนแทนแทนครับผม ก็ จะพามาดูครับ ผม อ่า นี่ก็จะเป็น ภายในนะครับ ก็จะมี นี่เป็น ทั้งสองข้างนะครับของ ก็เรียกเอาไว้ยึดกับไอ้ ปั๊มกระทุ้งนะครับ ตัวหนึ่งแล้วก็อีกข้างนึงจะเป็นเอาไว้ ติดสวยๆหรือเปล่า คราวนี้จะเป็น ขันเกียร์นะครับ เกียร์ก็จะมี น้ำมันบ้าง น้ำมัน น้ำมันเจลบีไม่แน่ใจนะครับ มีสนิมสนิมนิดๆหน่อยๆไม่ว่ากัน ส่วนแกนนะ แกนก็จะเป็น ไม่มีน้ำมุงน้ำมันนะครับ ต้องหาจระบีมา ยัดสักหน่อยนะครับ นี่ก็จะเป็น เอาไว้ปิดสเตอร์หน้านะครับ ข้างสเตอร์นะครับ ฝั่งนี้ก็จะเป็น อ่า ตัวติด จะเป็นน็อตหกเหลี่ยมนะครับ เห็นหรือเปล่า โอเค ครับ มาชั้นต่อไป โอเคนะครับ ก็จะลำบากนิดนึงนะครับ ไม่มีขาตรงขาตั้งกับเขา เดี๋ยว ค่อยอัปเกรด ค่อยไปว่ากันไปเรื่อยๆนะครับ นี่ก็จะเป็นคู่มือการติดตั้งนะครับ เผื่อเพื่อนๆจะอยากดูว่ามีอะไรบ้าง <laughs> ครับผม แล้วก็จะเป็นสติกเกอร์ สติกเกอร์นี้ก็ยับ สีที่ยับไม่มากนะครับ อาจจะใช้ได้อยู่บ้าง ก็จะมีพวกบูทนะครับ บูทต่างๆ แล้วก็ในห่อนี้จะเป็นห่อมา แล้วอันนู้นไม่ห่อให้เลยครับ <laughs> อันนี้ห่อมาซะดีเลย นี่จะเป็น ขาเบรก เขาเรียกอะไรขาเบรกแหละ ขาเบรกแล้วก็ตัวนี้ตัวที่เชื่อมระหว่าง แกน คันเกียร์กับ ตัวนี้จะเป็นตัวยึดนะครับ ตัวยึดนี้ก็ค่อนข้างไม่มีฝุ่นเกาะเลยอะ ข้างบนนี้ฝุ่นเคลอะเลยครับ ก็นี้เป็นน็อตต่างๆ ครบหรือเปล่าไม่แน่ใจ ค่อยว่ากันอีกทีนึงครับ อืม รู้สึกว่าจะต้องมีน็อตตัวเล็กๆอ๋อโอเคมันใช้น็อตไอ้ หกเหลี่ยมนึกว่าต้องใช้ไขควง ครับผมก็ต่อไปเป็นนะครับ พักเท้านะครับ มันมีน้ำหนักเลยทีเดียว ดูมาตรฐานดีครับ อยู่ชับครับอยู่ชับ ก็นี้เป็น สองข้างนี้เขาเรียกอะไรไม่รู้ตรงนี้ ประมาณนี้นะครับ ดูงานครับ โฟกัสหน่อยลูกพี่ จะมีฝุ่นเล็กๆน้อยๆครับไม่ว่ากัน โอเค ก็ตัวนี้ จะไว้ยึดกับไอ อะไรเขาเรียก ผมไม่แน่ใจนะเขาเรียกว่าอะไร อยู่สองข้างครับมันจะยึดระหว่างตัวนี้กับตัวนี้นะครับ ครับผม ก็มีเท่านี้นะครับ ผมก็คลิปนี้จะเป็น ในการ unbox นะครับส่วนคลิปติดตั้งเดี๋ยว ว่างๆเดี๋ยวผมจะมาติดตั้งให้ เพื่อนๆได้ดูกันเล่นๆนะครับว่าผมจะทำได้หรือไม่ เพราะผมก็ไม่ได้เก่งอะไรมาก โนเห็นไหมครับเครื่องมือ ผมเพิ่งสั่งมาเลย นั้นมันใน Lazada เหมือนกันมันรู้สึกว่า รู้สึกว่าตัวนี้ นะครับ ก็จะ ตัวนี้ครับ มันลดราคาอยู่มั้งครับรู้สึกว่า ค่อนข้างคุ้มนะครับผมว่าโอ้ยเปิดผิดทางเวรกรรม ผมเปิดผิดทางแล้วโอ้โหเวรกรรมเลย ทำไงเนี่ย จะเป็นชุดบล็อกนะครับเดี๋ยวผมขอจัดแป๊บนึงโอเคมา ผมก็เปิดถูกผิดทางไปสองรอบแล้วนะครับตั้งแต่ตอนที่เปิด unbox ครั้งแรกครับผมชุดนี้ก็ รวมๆแล้วครับประมาณแปดร้อยกว่าบาทไม่เกินไม่ถึงเก้าร้อยนะครับ เผื่อใครสนใจไปหาดูนะครับชุดบล็อกในแอปสีส้มนะครับ ก็ทั้งสองอย่างนี้ได้มาจากแอปสีส้มนะครับ ถือว่าโอเคครับงานก็ สมราคาครับ ผมว่าใช้ได้นะครับ มันก็ เสียงดูแน่นดีครับ ตัวเล็กครับมีทั้งตัวเล็กตัวใหญ่ นี่ก็โอเคเลยครับ ครับผม ครับผมก็สำหรับคลิปนี้ก็จะประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวคลิปติดตั้งไว้ผมว่างๆเดี๋ยวจะ ทำอีกทีนึงนะครับ ขอฝากหน่อยนะครับ มาดูกันว่าผมจะทำได้หรือไม่นะครับ ขอคนละหนึ่งไลค์หนึ่ง Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ครับผมนะครับ ก็ตอนนี้ขอสวัสดีครับ